อยู่สาววันนี้ผมจะมารีวิวโทเลจากน้ำมันกันนะทุกคน อะไรไม่รู้ เอาล่ะตัวแรก Birthday Birthday ทู เอาล่ะ skill แรก ได้เวลาไปรีวิวแล้ว คือมันจะมีร่างสองด้วยนะ แต่ ร่างสองเดี๋ยว ผมรีวิวไปแล้วเนาะ ไปดูกันเลยว่ามันมี skill อะไรบ้างนะ 2,000 years later หน้าตาก็ประมาณนี้หัวเล็กกว่าปกติ เอาล่ะ skill แรกเค้ก เอาใหม่นะ ก็ประมาณนี้เนาะเหมือนไม่ทำ damage skill ที่สอง ทำไมไม่ทำ damage ที่สาม skill ที่สี่ ประมาณนี้เนาะสำหรับ Birthday Trollge สามารถอัปเกรดไป เอาล่ะ อะไรเนี่ยเก็บ โทเลตตัวต่อไปกันเลย เฮ้ยเลยค่ะ ตัวต่อไปนั้นก็คือ อะไรนะ แมคโดนัลโทเรต แมคโนโนโทเรต แมคโท แมคโนโนโทเรต skill แรก ขับรถครับ แล้วมันทะลุได้ทุกอย่างเลยนะประเด็นอะ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสี่สอง เอาล่ะ skill ที่หนึ่ง ใช้เบอร์เกอร์ฟันคนเนี่ยนะ จ้ะแปลกว่ะ ที่สองขับรถ skill ที่สาม ระเบิดเนาะมันก็จะเป็นแรงแบบนี้ก่อนแล้วค่อยระเบิด ส่วนเฟสสองมาดู นี่เนาะท่าของ skill ที่สูงโอ้ นี่มีเลือดด้วย เอา นี่ไง นี่ไง เอา skill ที่สอง ฟัน เอ้ย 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 ดู skill ที่สอง skill แรก เอาล่ะ skill ที่สอง นัว skill ที่สาม เอา แม็กเอส เค โอ้ควบคุมยาก มันควบคุมยากนะรถอ่ะ เอ้ย แล้วมันก็จะระเบิด อันนี้สิปืนใหญ่นรก อ่ะนิตะตายเรียบร้อย สำหรับแมกโนโนโทเรตัวต่อไปนั้นก็คือ อ่ะ ซูเปอร์อะไรสักอย่างโทเรต skill แรกหายตัวหายตัว หายตัว ใช่หายตัว skill ที่สอง โยน เป็นระเบิดขวด ที่สามมีด ตืด ตืด มาเปิดเฟสสองกันเลยดีกว่า เอ้ยเปิดเฟสสองดิ เดี๋ยว skill แรกตัว ตัว นี่ไง นี่ skill ที่สอง ขวดไฟฟ้า นี่แน่ เฮ้ย พุ่มมา ที่สาม ปล่อยก้อนสายฟ้า แล้วก็ระเบิดออกมาที่สี่ ตืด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  เฮ้ย แองอินปุมันเป็นบูสเตอร์อีซอส ก็ประมาณนี้นะ เรามา กินที่เหลือกันเลย ผมเตรียมไว้ ละ เอ้ย what the เย เรามากินกันให้หมด เพื่อมันอาจจะมีใหม่ก็ได้จากน้ำมันที่เขาไม่บอกเรา อ่ะ อันสุดท้ายโจ้ แจกน้ำมันเลยเหรอ มันมีโอกาสตอบเบอร์ตีเยอะที่สุดละ ใช่ แต่ผมโชคดีเกินนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ